มาครับวันนี้นะพามาชมนะฮะงานติดตั้ง ใน Ford Ranger นะครับ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ สำหรับ Ford Ranger นี้มาอัปเกรดระบบนะครับของเดิมที่ใส่มาเป็นนี่ฮะ เจ บี แอล นะครับ มาอัปเกรดเป็น EXAD นะครับตัวนี้เป็นรุ่น อี เอ็กซ์ Red นะฮะ ก็มีด้วยกันสองรุ่นนะฮะซีรีส์ที่ใส่ก็คือ อี เอ็กซ์ ยี่สิบห้า นะครับหรือ อี เอ็กซ์ ยี่สิบห้า เอ็ม นั่นเองเป็น tweeter นะฮะ ใส่หูช้างนะครับส่วนลำโพงประตูนะครับทำการอัปเกรดนะฮะจะเห็นความแตกต่างอันนี้เป็นที่ว่า อี เอ็กซ์ Red หกจุดสี่ นะครับตัวนี้ก็ แม่เหล็กโตถึง หนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะความหนายี่สิบมิลนะฮะของเดิมที่ใส่มาก็ดูนะฮะบางแบบนี้นะฮะ เล็กๆนะฮะอันนี้ เจ บี แอล นะครับ อันนี้เป็นลำโพงเฟสปลั๊กนะฮะ รุ่นใหม่เลยนะฮะตัวนี้ ก็ รับวัตต์ได้ถึงหกร้อยวัตต์นะฮะตัวนี้ เป็นลำโพงสี่โอห์มนะครับ นี่สวยๆเลยนะฮะ เป็นกรงปั๊มนะครับ ความใหญ่โตของแม่เหล็กนะฮะประมาณนี้ฮะ ดูความหนานะฮะ ของแม่เหล็ก ความโตนะฮะ หมวกเป็นเฟสปลั๊กแบบนี้ฮะ สวยเลยนะฮะภายใต้แบรนด์ EXAD การันตีตัวเขาอยู่แล้วนะครับก็เสียงดีแน่นอนนะครับ ติดตั้งในประตู Ford Ranger คันนี้นะฮะทั้งหมด สี่บานนะครับ ในแต่ละบานทำการ damp ประตูใหม่นะครับ ของเดิมไม่ได้ damp มานะครับเราทำการ damp ใหม่นะ นี่ damp ด้วยแผ่น damp Data System ฮะ เช่นเดียวกันนะด้านหลังฮะ แผ่น damp Data System นะฮะเดี๋ยวเราจะถอด ลำโพงนะฮะที่ติดตั้งออกไปนะครับอันนี้ลูกค้ามีมาถอดออกนะครับ เราจะใส่เป็น EXAD นะครับ ตอนนี้ทำการติดตั้งระบบในส่วนของ Head Unit นะฮะ ติดตั้งจอ Android ด้วยนะฮะอันนี้ติดตั้ง Tweeter นะฮะ อี เอ็กซ์ ยี่สิบห้า นะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ประตูหน้าก็นี่ฮะติดตั้งลงไปแล้วนะฮะมี spacer นะฮะ ก็ผ่านลำโพงนะครับ EXAD นะครับ เฟสปลั๊ก นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับช่างกำลังทำการ damp damp แผงหลังพร้อมกับ damp พื้นนะครับเพื่อจะขึ้นตู้นะใส่สิบนิ้ว วาย เอส เค นะครับ power ในระบบสองตัวฮะ เดี๋ยวให้ช่างทำงานสักครู่นะฮะเดี๋ยว กลับมารับชมกันได้เลยนะครับ